ทำไมต้องเป็นโรเมโอ ลาเวีย กองกลางทีมบ๊วยที่คลอปอยากได้ หลังจากที่ฟาบินโญมิดฟิลด์ชาวบราซิลวัย 29 ปี ไปร่วมงานกับอัลอิติฮัดด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์กับสัญญา 3 ปี ข่าวกับโรเมโอ ลาเวียก็กลับมาจริงจังอีกครั้ง คำถามคือทำไมต้องเป็นเขา เรามีข้อมูลจาก Opta Analysis มานำเสนอกัน ประเด็นแรกคือลาเวียเป็นนักเตะอายุน้อย ที่ได้ลงเล่นมากที่สุดเป็นอันดับ 5 จาก top five ของยุโรป ด้วยเวลาลงเล่นทั้งหมด 2,231 นาที และออกสตาร์ตตัวจริงมากกว่านักเตะ U21 ของทุกทีมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งมันควรจะมากกว่านี้ ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บพลาดไปถึง 8 เกม ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ว่ากันถึงสถิติเกมรับนับเฉพาะกองกลางอายุไม่เกิน 21 ปีจาก top five ลีกยุโรป มีแค่ 3 คนเท่านั้นที่มีสถิติดีกว่า คือจูดเบลลิงแฮม 76 ครั้ง และเอดูอาโด คามาเวงกา 68 ครั้ง แต่ลาเวียมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเบลลิงแฮมที่ 58.3%ส่วนจูดอยู่ที่ 55.3%ส่วนคามาเวงกาทำได้ 70.6%ลาเวียยังมีความเก๋าเกินวัย เขาเป็นนักเตะที่ถูกกดดันบ่อยที่สุดของเซาท์แฮมป์ตันเฉลี่ย 18.8 ครั้งต่อเกม แต่ก็จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดของทีมคือ 86.2%และยังจ่ายบอลสำเร็จเวลาโดนกดดันอีก 79%เป็นสถิติและสไตล์คล้ายกับดิเอโก อาคันตาร่าว่าที่รุ่นพี่คนใหม่ในทีมลิเวอร์พูลและเสียใบเหลืองไปแค่ 9 ใบ แม้ว่าจะเป็นมิดฟิลด์เกมรับกับเกมรุกเขามีส่วนเป็นอันดับ 4 ของทีม กับจังหวะ 65 ครั้ง เป็นรองแค่เจมส์ วอร์ดเพลาเช อดาม และโมฮัมเหม็ด เอลยูนุสซี การสร้างเกมไปสู่การจบสกอร์ เขาเป็นรองแค่วอร์ดเพลาคนเดียวเท่านั้น ซึ่งทำไป 74 ครั้ง ส่วนลาเวียสร้างโอกาสได้ถึง 14 ครั้ง เท่ากับโรแมงเปอร์โล หากเทียบสถิติกับนักเตะในรุ่น U24 ของพรีเมียร์ลีก เรื่องการเคลื่อนไหวในตำแหน่งตัวตัดเกม มีเพียงดีแคนไลท์ มอยเซ่ ไคเซโด และลาเวีย ที่อยู่ในจุดสมดุลมากทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยมีไลท์ที่โดดเด่นที่สุดจากการมีส่วนร่วมการแย่งบอลในพื้นที่ เมื่อเทียบกับลาเวียและไคเซโด การปะทะในแนวรุกอาจจะสูสี แต่การปะทะในเกมรับลาเวียทำได้ดีกว่า กลับมาที่ลิเวอร์พูลเรามาลองดูว่า หากลาเวียเข้ามาจะแก้ปัญหาทีมที่เสียกองกลางตัวหลักไปถึง 3 ตัวได้อย่างไร จากพล็อตกราฟ 3 กองกลางตัวใหม่ จะเห็นว่าอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์กับโดมินิก โซบอสไลเข้ามาในตำแหน่งที่ค่อนข้างไปทางเกมรุก พอเติมลาเวียจะมีส่วนช่วยซ้อนกราฟเกมรับได้อย่างพอดี เพียงแต่เมื่อรวมกัน 3 คนแล้ว เราจะเห็นว่ามันมีจุดที่ขาด คือเรื่องของการทะลุทะลวงเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย ซึ่งจุดนี้จะช่วยให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เล่นตามถนัดที่ชอบเติมเกมรุกได้อย่างไม่มีปัญหา สุดท้ายอย่าลืมว่าสถิติของลาเวียเกิดขึ้นกับทีมอันดับสุดท้ายของลีก ที่มีแต่ความผิดพลาด ด้วยวัยแค่ 19 ปี จึงไม่สามารถแบกทีมได้ทั้งหมด และด้วยอายุที่ยังน้อย จึงยังพัฒนาและยืนระยะได้อีกไกล ทั้งตัวเขาและว่าที่แผงกลางชุดใหม่ของลิเวอร์พูล